คำถามถามว่า
ทั้งสองท่านพบรักกันที่ไหนคะ
พบรักกันเหรอครับ ทางโทรศัพท์ครับ
ทางโทรศัพท์
แต่แต่ก่อนจะพบรักนี่คือ เราได้มีโอกาสคุยกันก่อนนะครับ
ครับผม
คุยกันนั่นก็คือต่างฝ่ายต่าง แลกความคิดเห็นแสดงความรู้สึกแบบความรู้สึกซึ่งกันและกัน
อืม
จนมาวันหนึ่งเนี่ยมีโอกาสได้พบกัน
ครับ
แล้วก็ได้แต่งงานในวันเนี้ยครับ
อืม ก็พบกันทางโทรศัพท์ครั้งแรกนะครับหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบ
ฟังแล้วขนลุก ฟังแล้วขนลุกไหมคะ ตื่นเต้น
ครับเห็นไหมครับโทรศัพท์จนในที่สุดได้มารักกันจน
ได้รักกันแต่งงานกันค่ะ
แต่งงานกันจนถึงทุกวันนี้แต่อยากทราบว่าคำถามมันยังมีอีกครับคราวนี้อยากถามน้องมิว
รู้สึกว่าท่านผู้มีเกียรตินี่อยากรู้หลาย
อยากรู้ตัวผมเองก็อยากรู้
อ่าค่ะ
ฮะอยากถามว่าใครเป็นคนบอกรักก่อน เออ
และอีกนิดนึงได้ไหมคะ และขอแต่งงานก่อน
ก็บอกรักเหรอคะ คือเหมือนกับว่าเราเข้าใจกันมากกว่าค่ะก็คือจะไม่ได้แบบพูดคำว่ารักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะไม่ได้เอ่ยทุกวันแต่ว่าถ้าถ้าขอแต่งงานก็คือจะเป็นพี่เชนนะคะก็คือทางโทรศัพท์
ค่ะ
ก็คือบอกว่าแต่งกับพี่ไหมอะไรเงี้ย
ขอแต่งงานทางโทรศัพท์ด้วยอืม
ใช่ค่ะก็คือจะแบบก็ดื้อๆเลยค่ะ
โรแมนติกจริงๆค่ะ โอเคก็คำถามสุดท้ายค่ะคุณแจ๊ค
ครับผม
ตกใจยังมีอีกเลยยังไม่หมดอีกเลย
คำถามข้อนี้
คำถามสุดท้าย
ถามว่า
ถามว่า ทั้งสองท่านนะคะประทับใจ ในกันและกันใน